ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกฐานลุงป้ามาทุกฐานเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสองบ่าวกะปิคือเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องไม้กับบ่าวกะปิโอ้ บ่าวกะปิไปก่อนน้องไม้แล้วเนาะ มื้อนี้เฮาสิเวฟมาพี่น้องมาเบิ่งเอามังม่วงน้อยเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมกันเอามังม่วงน้องไม้สิเมื่อบ้านเอามังม่วงมาฝากเขาอยู่บ้าน บ่าวกะปิที่เอามังม่วงมาฝากเมื่อเฒ่าว่าซั่น อยู่บ้านน้องไม้ยังบ่ได้มีหมักม่วงเลยพี่น้องเอ้ย มีมีแต่อยู่บ้านเบากะปิ หนนะโอ้หลายๆสั้นน่ะ เบากะปิเอาได้อยู่บ่ แม่เฒ่าแม่เฒ่าจะสิได้กินหมักม่วงย้อนอยู่บ่เนาะ เมื่อมื้อหนาน้องไม้เมื่ออวดเราอวดหมักม่วงน้องไม้ได้กินหมักม่วง พากันอยากน้ำลายไหลน้ำน้องไม้เลย อืมมันก็ยังพันดกปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นต้น ต้นนี่ โอ้ยหลายก็คือโนดบากปี้ เจ้าเสียนอะไรขอยอยาก บ่ได้ บ่ได้ แม่ถามมาอ้างบากปี้น้องไม้อยากกินบักม่วง เนี่ยใช่บากปี้
โอ้หมูแดงเวลานี่เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเบิ่งรถในเหงามันน่ะ
ให้ใช้หมูแดงบักหลายๆนะเจ้าคือจีสู้อะแห้งแท้สิบ่ได้กินหอนบักม่วงเมียงให้ใช้มันหลายนะหมูแดงนะนะเสื้อพี่น้อง
อ๋อดูหังมัน
ไม่ใส่อืมมัน
ขึ้นรถจ้ะนะ
มันมาลายดอกบากปี
บ่ขึ้นเก่งขึ้นไหม
บากปีบ่เป็นสุภาพบุรุษเลยให้น้องไม้เลยไปต้นได้กันมีแต่ให้น้องไม้ขึ้นเลยแต่กุ๊ก มะม่วงกกไม้อยู่สั่น ดันก่อนน้องไม้สิขึ้นเป็นเด้อค่ะ ตะกี้นะน้องไม้ เซียนขึ้นกกขี้ซี่พี่น้องเอ้ย แต่ข้าวน้องไม้เป็นผู้สาวมันน่ะไปได้ไปแต่เราป่าเราทง เป็นไปยังดอกไปหาขึ้นขี้ซี่ ถือเข่าไปเบิดมือเบิดเว้นก็ได้บอโลหนึ่ง
นี่ทุกคนเห็นแล้วบ่ง่วง
อืม
ยังคมอยู่ สบายดีพี่น้องยังคมอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
อืมบ่าวก็ปีบ่ได้เข้ากล้องได้มือมื้อนี้บ่าวก็ปีว่างบ่ลงไปเฮ็ดวัด
เอาก็สิในเมื่อบ้านพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
บ้านแม่เฒ่าไปหลักเขาแม่เฒ่ามาขาย
ลักเขาอีกแหละโอ้ยบ่าวก็ปีนี่เมื่อเฮือนน่ะลักนึงนี่อยากลักตั้งแต่เขาเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อจะกินได้เดี๋ยวเบิ่งดูห้องแดงเทิงป้อง
อืม มึงนะบ่าวก็ปีน้องไม้บ่กินมันน้อยน้อยน้องไม้บ่กินเด้อ
ไปกินเถอะปะ
บ่ต้องต่อยเอา
นี่บ่มีหม่องต่อยจะมาเบิ่งดู น้องไม้เพิ่นบ่เชื่อเนาะทุกคนเพิ่นให้เพิ่นให้ก๊อปปี้ขึ้น
มันเสือบอกก็ปีน้องไม้จีลงแล้วบอกมาผู้ใดหัวใจหลาย
น้องไม้เพิ่นสิลงแล้วเนาะบัดนี้เนาะนั่น
ป้าบอกก็ปีดีลีลอน
หมูแดงบักลายนี่ทุกคนเอ้ยเพิ่นสิขึ้นนั่น เพิ่นว่าเพิ่นเก่งเพิ่นว่า เพิ่นว่าน้องไม้เพิ่นว่าเพิ่นเก่งนะทุกคนเอ้ย โอ้
โอ้ยเจ็บ
หมูแดงครบสนั่นนั่น
มันห่อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย บอกก็ปีบ่ขึ้นให้น้องไม้จักเถื่อบอก บอกก็ปีตาเราดีเราสูงเลยเราเลียวเห็นหมดแดงเต็มอาหยาอยู่ในกกมักม่วง
แดงเต็มอัญญะในก็บกม่วงกะปิก็เลยบ่ขึ้นกะปิ
น้องไม้เนี่ยเบิ้งพี่น้อง มันม่วงได้ทันนี่ น้องไม้ย่านบ่อิ่ม
ใช่ ด้วยบังคับน้ำ
บ่
อืมเพิ่นไปจ้ะ
บ่ให้ผู้ใดน้องไม้สิกินผู้เดียว
น้องไม้เพิ่นอยากกินผู้เดียว มาหลักหมกม่วงห้องนาห้องพ่อใหญ่จอยเนาะ
น้าบ่ใหญ่โจ
สิเป็นนานาไตของพ่อใหญ่จอย
อืม
เป็นได้น้องไม้
มันขั้นสมน้องไม้คักไอ้ดี เอออืม
คัน คันสมในหูจ้ะนะ
ไม่ใส่
ว้าเพิ่นว่าเป็นลิงได้ทุกคนเลย
น้องไม้เชี่ยวชาญกับสิบ่เชี่ยวชาญบ่แดงเด้อพี่น้องเออ ต่อยเอาเอาอีกชิบหมากซะบ่าวก็ปีให้บ่าวก็ปีเด้อของจ้า
สิบหมาคนว่ะ
ชิบหมากเออ กิน กินทำนี้มันพอดีบ่อิ่ม
น้องไม้เพิ่นเนาะไอ้เลยทุกคนเลย
ฮะ
น้องไม้น่ะเนาะอย่าดิ
เป็นน้อยก็ตามหนึ่งวันนี้
น่ะ
เตรียมหลากบ่าวก็ปีพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ไม่น้องไม้
เนอะ น้องไม้ต่อยกับผู้ใดจักหมากได้แต่น้ำบ่าวก็ปีไปน่าร่อยแต่บ่าวก็ปี
เจ๊นี่หมากหนึ่งหมากแค่นี้
ใส่เก็บแน่
อืม
เออหมาพวกใหญ่อยู่
หมากม่วง น้องไม้เพิ่นอยาก เพราะว่าอยู่บ้านนาดูมันบ่มีเนาะทุกคน บ้านนาดูบ่ค่อยมีเด้ปลาลุงเลย
ไม่ค่ะบ่าวก็ปีเอาไม่เดี๋ยวไม่บ่แฮมพี่น้องเอ้ย
มะม่วงก็ยังน้อยดอกของเพิ่นอยากจังได
หมานี่แล้วก็ไม่ชอบ
คน
โอ้ยหมาเรื่องมันจะไปโต๊ะไปเถื่อ
อยู่หน้าเขาเฒ่าทันบ่มีไปเลย
เย้บอกก็ปีตกแล้วเย้น้องไม้เห็ดตกละหมากหนึ่งพี่น้อง หมากหนึ่งหมากหนึ่ง
โต๊ะอีแล้วปลาลุงเอ้ยเพิ่นว่า นี่ เพิ่น หมากน้อยๆดอกเพิ่นซอยนะ
มันได้จะเป่าก็ปีก็เห็ดเทียมตกในไทยเด้
อือ
โอ้ บ่ตกเลยพี่น้อง
กกนี่มันสิเป็นก่อนหมู่เลยทุกคนเลยกกนี่ เป็นก่อนหมู่ของในบ้านในเมืองนี่เลย บ่แม่นว่าในบ้านในเมืองดอกในบ้านนี่
บอกก็
ออกมันสิถางหัว
เออ
ว่าโหน้องไม้เห็ดผู เดี๋ยวใหม่มีเดี๋ยวใหม่ก็ปีแกงเนาะ
ตกแต่ไม่หรอกห่วงหัวตกแดดมาห่วงกันพี่น้อง
ฟ้าโถ มะม่วงก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยมันก็พอได้กินอยู่
เมื่อยเด้ ได้ดกอยู่ เบิ้งลงมาเห็นนี่หนีแล้วก็แต่แต่
มา สิแกงให้นี่
ไปบอกก็ปีดึกแกงให้เอาอีกชิบหมากนะบอกก็ปีเห็นบ่ได้ชิบหมากอ่ะ บอกก็ปียา โอ้ยหน่อยบ่
เอามาก็ปีสิแกงจับก็
มามามา ห่อนก็ห่อน เออหมาของบ่าวปี้ก็ปี้ยังใหญ่กว่า บ่สมเหือแห้งลงมาเลย
เออพี่
อืม บ่าวก็เปะสิดึก
เอาเลยกาย
ปาด ตกให้ก็ไข่หมาหึง บ่ตก น้ำเสียม ป้า บ่ได้เลยแหละ
น้ำเชียมมันนะ
บ่บ่ได้อีกบาทนี่ก็ยาซะบาทนี่ ให้พี่น้องไปเบิ่งตอนหาหยาดกินน้อยๆแล้วกันนั่นนี่ เมื่อน้องไม้จะได้กินผู้เดียวก็บ่ได้กินแล้วเขาสิหยาดกินของน้องไม้นี่ บ่ตกอีหลีเสียมจนจุบอีหลี
ตักจุบเลยเพื่อน
<laughs> เบิ่งมังม่วงฮะพี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำนี่ ซ้ำ เมื่อแล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็สิก้อยแจ่วกันกินเลย มังม่วงบ่ใหญ่ดอก คันเป็นชื่อเขานี่บ่เป็นสิบพันผู้เบาๆก็ปีฉัน พี่น้องเอ้ยพ่อบอกก็ปีเชื่องไว้เสียมบอกก็ปีเดี๋ยวเก็บเสียมน่ะ ไว้ทงไม้ไปโกนเขียด เอาเขาเห็นเขาก็เก็บอันแล้วนะน่ะ น้องไม้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ฟ้าเมื่อนี่ก็มาฮอด
โอ้ยไปตะกัดอีหลีมองมองใหญ่
เพื่อนน้องไม้แล้วเนาะ บ้านน้องไม้และบ้านนาดู
อืม อื ม
โอ้ยมักม่วง
อืม
ป้าร้านเพิ่นอยากนำ
เดี๋ยวมึงปากจ้า
อีร้อยอีร้อย
อืมครั้งแรกของปีเลยนะนี่บอกกับมันมันนี่ บ่แหล่เพิ่นว่า เบิ้ง
ป้า
ตายแล้วจะก่อน
มาแล้วนะเผา
อื ม
ป้าก็พี่ก็เยื่อมน้ำลายแตกนำเลยเนาะ
อืมแบบไปเรื่อยๆเอาเหรอแค่แม่เรื่อย
เป็นได เขาบ่อยากว่าเอาโลด
มีติ๊บข่าวพร้อมเด้อติ๊บข่าวกันเด้อ
ว่าไม่ได้บ้ามัน
อะไรมักม่วงขี้หมูนี่ท่านละเป็นบ่จ้ะ
น้องไม้ยังพันได้กินข้าว
ผ่านผ่าน แต่เก่ามันคือเป็นก่อนหมู่
กินข้าว
อืมอีน้อยเด้สบาย
อ้าอีร้อยเคยได้กินต้มไข่น่ะ
สบายดีแล้วบ่คนน้อยสองคนนี่
สวัสดีไหมร้อย
อืมได้ได้เออทำได้ที่ฟัง
สบายดีแม่สบายดีป้าลุง
สบายดีป่าลุง
อ้าเท่าหลาน
แม่ได้มากเลย
กินหมักม่วงเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่เฮิงเด้อเด้อบ่ได้ถ่ายบ้านเฮา
ตอนปลาแดกว่าใหญ่ๆเด้อ
ไปล้างมือก่อน
สบายดีอ่ะ
มาเบิ่งเจ้าจ้อม
อืมเท่า
จักหน่อยกันจนใหญ่
ตอนปลาแดกว่าใหญ่เด้อสิกินนี่
อืม
สิบ่เท่าใส่หมวก เค เอฟ ซี อีก
อืมจะไปส่ง
สิบเอ็ดสิบสอง
นี่นี่นี่พี่น้องเด้อนี่พี่น้องกินให้เบิ่ง
โอ้ย กินเพื่อแซ่บอะไร
อืม แอบไปเลย
ระบ่าวไปกินสับ
เจียวหวานแน่นี่เนาะ
อืม
ชม
อืม เอออะไร
ปลาแจ่วแจ่วปลาแดกคักๆเลยทุกคนเลย
ข่าวมาเห็นบ่
แดกตอนไง
อืม
โอ้ยร้อยได้กินต้มไข่
ต้มไข่ไม่ทราบนี่แม่ทะเลกิน
อืมแม่
เอาก็ไปถึงไม่แอบเลยนะ มาให้อีกแล้ว
อ่าไอ้ร้อยก็อยากไปยักนั่นน่ะไอ้ลิไอ้ลิ้นก็อยากไอ้ลิ้นก็อยากไปยัก
อืม ก็ก็อื้อน้ำลายน้ำแอก
ป่าพอดีมาเลย
ไม่ใช่
เด้นะเราได้มาไม่ได้ใช่น่ะ
มาเพิ่นนั่นแหละ
อืม
อืม
แม่จะมาเลยนะแม่จะมาแล้ว
บุญแลนไปหาแม่อย่าบุไปลาดแม่บุไปลิด
เด้แม่จะมาเลยนั่นนั่นนั่น
เต็มสุดไปใส่น้อง
อืม
เราบ่ทันเห็น นี่เราเห็นและบาด
นี่
มาทำไม
มึง
พ่อ
น้องไม้ก็ต้องกินน้ำไปลูกนี่มาปั้นกันเนาะพี่น้องเนาะ
มากินม่วงมากินม่วง
ปานกัน
หิวข้าว อืมกับบุญกับบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำ น้ำเบิด
น้ำเบิด
อืม
แซ่บน้ำ
บุญบรรณผู้อักมือนี่เพิ่นว่า
ได้ยามาพมมาฝากลูกสาว
อืมเขาเดียวกันเนาะขนมมาเดียวกับย่างหัดผม
ไปได น้องไม้แซ่บอยู่บ่
กินข้าวพร้อมกินเผื่อมพร้อมพี่น้องน้องไม้อยากจะท้องมันเที่ยง แม่งพังกินข้าว
ร้อยอย่าซ้อนมาลูกหละ
อืม
เอามาสุด
อืม
อื
มาเลยนะ มาเลย
ม อืม
เอาหมูม่วงแน่ค่ะนะบ่ค่ะ
เจ้าคือกัดนะ
เริ่มมาเริ่ม
เออ
เนี่ยเห็นแม่แม่เพิ่นบ่เอาเพิ่นให้เอ้ย
โอ้กระเราว่าที่หลักปีเล่นอยู่
เบิ่นสิหลักตีน้องให้หยัง
ว่างกันมาแต่เฮียนว่าเขาว่าที่หลักปีมันมันมันหาย
อืมอ่าโหน้องเพิ่นได้สาแนมหน้าแนมหลังอยู่เพิ่นน่ะ
แล้วมึงว่ามันนี่อยู่ อันนั้นแบบก็ปิดเลย
อีแม่ขอโทษลูกอีแม่ไปกิน
แนมหน้าแนมหลังอยู่เนาะ
อืม
เอาว่าไปแป๊บเดียว
เพิ่งปะ
แล้วเผาแซ่บอยู่
ครับ
หืม
ตั้งแต่มาจากเฮียน
ในเรื่อง
แหลม
แล้วบ่ได้ของเฮียนบ่มื้อนี้
แต่เขาอะไร
ว่าเหรอ
อืมมาเลย
ปลาแดกกับปลาแดกเหม็น
อืม
คันคันบ่เห็นบ่แซ่บได้ปานใด
อันโมเมนต์กับโบแซ่บอยู่
เหม็นผ่านบ่แซ่บ
อันนี้แม่เอาหน่อไม้มาแกล้งแล้ว
แกงเดี๋ยวนี้หวาน
อืม
โอ้สิกินแกงแต่หน่อไม้
อยากให้พี่น้องแม่หมักมันเยอะ อันตั้มน่ะก็กินคูมือ
มันจะปลาแดกตอนน่ะ
มาเบิ่งเด้อ
มือได้น้องไม้บ่ได้กินตำน้องไม้นอนบ่รับมื้อคืนน้องไม้ตำกินผู้เดียว
เอาตอนปลาแดกก่อน
ตำ
ตำตำตำมาม่า
ตำหยัง ตำหมี่
ตำมาม่าแล้วก็ตำข้าวปุ้น ตำมะฮุงตรงนี้ตำคูมือ
มื้อได้สิตำหยัง
นี่ บ่มีน้ำตำเมื่อหังกับน้องไม้อยากแห้งกับตำมาม่า แก้คัดได้มาม่า อืมได้หรือเปล่าคะนะ ได้เดียวโฮมกันเลย
ขาด
มันจิ้มของไอ้ลูกอีกก่อน
น้องไม้มันจะหลักทีมของร้านเนาะ
ทั้งหวานทั้งเผ็ด
อย่าแล้วกันพี่ว่า
ทั้งหวานทั้งเผ็ดทั้งเหม็น
เออน้องไม้อยากครับสุดท้ายเอ้ยตัว
บ่ อย่าไก่ไอ้ลูกพี่น้อง
มันมีหลายรสชาติได้นี่
หืม
อืมลองมองหน่อยพอดีครบโป๊ะเลยทุกคนเลย
ทั้งเผ็ด ทั้งเหม็น
หืม
ทั้งหวาน
อ๋อ
ปลาโถเนาะเกือบเกลี้ยงน้องไม้เห็ด
ไม่ไม่ไม่
อืม
อิ่มเลยบ่
ไม่สี่ร้อยโล
บ่ได้อิ่มบ่าวก็ปีกินดำลังบ่าวก็ปีอิ่มก่อน
สามสิบปลาย
หันบ่เบิดน้องไม้บ่อยากเด้อพี่น้อง
นี่ชมพู
สีแดงเนี่ยลุงเอ้ยบ่สีแดงก็สีชมพูถ้าเบิ่งบ่คักของฉัน
ว่าก็ไฟ
เอามันโมหรือเปล่าเด้
อ้าวจักเลย
คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ
บ่จะได้มาขี่บ่เจ้า
อันก็ฝากก็ไลค์ก็จ้อยให้บ่าวก็ปีเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เขากล่าวคำว่าสบายด
สีวัสดี